สี่ข้อครับที่จะทำให้เราดึงชีวิตกลับมาจากความเครียดได้นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับความรู้ท่วมหัวพอดแคสต์นะครับ ในเล่มนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะหยิบยกมานะครับเป็น ชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวพอที่จะอยู่อย่างอดทนนะครับก็ไปหาซื้อมาได้นะครับโอเค ข้อแรกนะครับที่จะทำให้เรา ดึงชีวิตจากความเครียดหรือความกังวลต่างๆนะครับก็คืออย่าตัดสินใจนะครับเรื่องสำคัญเวลาหดหู่นะครับ เอ่อเขาบอกนะครับว่าเมื่ออายุมันล่วงเลยมาถึงระดับหนึ่งอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนเขาจะระวังอยู่เสมอนั่นก็คืออย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญเวลาที่หดหู่เป็นอันขาด เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่หดหู่ไม่ว่ายังไงเราก็จะดูถูกแล้วก็มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองใช่ไหมครับ คนอย่างเราทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมเรามันไร้ค่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเกิดความรู้สึกแบบนี้ได้ง่ายขึ้นครับหากพยายามตัดสินใจเรื่องสำคัญในเวลาแบบเนี้ยก็มีโอกาสสูงมากที่จะเลือกตัวเลือกที่เป็นเชิงลบ เออ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าต้องตัดสินใจเรื่องงานครับแม้ว่าจะเป็นปัญหาที่มันไม่ได้แบบมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะเออมันเป็นเป็นปัญหาที่ไม่ได้ยากอะไรแต่ถ้า ถ้ามั่นใจในตัวเองอะเราค่อยๆแก้ไปทุกอย่างมันก็ราบรื่นได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าตอนนั้นจิตใจกำลังห่อเหี่ยวนะครับเราก็มีแนวโน้มที่จะเลือกโดยยึดเอาตัวเลือกที่ความเสี่ยงต่ำๆเข้าไว้นะครับโดยไม่สนว่ามันจะได้ผลไหม หรือไม่ก็เลือกตัวเลือกที่มีความเสี่ยงสูงแบบลิบๆเลยแบบกล้าบ้าบิ่นไปเลยเพราะว่าเรากำลังหดหู่ หรือถ้าต้องตัดสินใจเรื่องความรักเนี่ยเราอาจจะมัวแต่คิดในแง่ลบว่าอย่างเรามันไม่มีค่าพอหรอกจนคนที่ชอบหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายนะครับ หากตัดสินใจตอนกำลังหดหู่เนี่ยเราก็มักจะเลือกเส้นทางที่ไม่เหมาะกับตัวเองนะครับหรือว่าเลือกเส้นทางที่ไม่ว่าใครก็มองว่าไม่มีทางมีความสุขหรอก แม้แต่เรื่องที่ควรจะปฏิเสธก็ไม่มีความกล้าหรือว่าพลังงานมากพอที่จะพูดว่าไม่เลยนะครับ เลยตอบรับไปโดยเสียปริยายเสียงานนะครับ แม้เวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญคุณก็ควรถามตัวเองให้แน่ใจก่อนว่าสภาพจิตใจณตอนนั้นเป็นยังไงนะครับหรือว่ากำลังมองโลกในแง่บวกรู้สึกเฉยๆหรือว่ากำลังหดหู่อยู่กันแน่นะครับ เวลาดีใจสุดๆเนี่ยแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังดีใจจนแทบไม่มีสติหรือว่าเวลากำลังหดหู่ท้อแท้เนี่ยถือเป็นช่วงที่ไม่อาจตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพครับคุณก็เลยจึงต้องควรเลี่ยนเลื่อนนะครับเลื่อนการตัดสินใจเรื่องสำคัญออกไปก่อนเพื่อให้มีเวลาคิดอย่างรอบคอบนะครับ เวลาเจอคนไข้ที่สภาพจิตใจย่ำแย่ หากเขากำลังต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่าง อยากรีบกลับไปทำงานแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ากลับไปในสภาพนี้จะดีไหมนะครับหรือว่าเราไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ก็จริงแต่พ่อแม่บอกว่าถ้าไม่สบายก็กลับบ้านซะนะครับไม่รู้จะกลับไปดีหรือเปล่านะครับผู้เขียนบอกว่าผมจะบอกพวกเขาว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตอนนี้มันก็เลื่อนออกไปก่อนดีกว่าเสมอนะครับ ว่ากันว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย เป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงมีหลายเรื่องมากๆที่ต่อให้ผัดวันประกันพรุ่งก็ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรนะครับที่จริงเราควรจะหัดผัดวันประกันพรุ่งกันให้มากกว่านี้เสียด้วยซ้ำนะครับเออบางเรื่องก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตอนนี้ดีกว่าใช่ไหมครับ การตัดสินใจเป็นสิ่งที่ต้องใช้พลังใจเยอะพอสมควรครับการที่เราจะตัดสินใจ ให้ได้ในตอนที่ไม่มีพลังใจมากพอเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดีมากนะครับ ความเชื่อที่ว่าการผัดวันประกันพรุ่งประกันพรุ่งเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ย เป็นตัวการที่จะทำให้คนจำนวนมากรู้สึกผิดโดยไม่จำเป็นทั้งที่การรีบร้อนตัดสินใจทั้งที่กายและใจมันยังไม่เต็มร้อยเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับมันไม่มีข้อดีเลยเพราะฉะนั้น อืมมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีไปซะทั้งหมดนะครับไอการผัดวันประกันพรุ่งนะครับแทบทุกครั้งนะครับที่ผู้เขียนบอกว่า บอกคนที่กำลังหดหู่นะครับว่าอย่าเพิ่งรีบหาข้อสรุปตอนนี้เลยนะครับสีหน้าหม่นหมองก่อนหน้านั้นก็กลายเป็นโล่งใจ แล้วก็สดใสราวกับโกหกเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบมากเท่านั้นนะครับการตัดสินใจหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยจะช่วยลดโอกาสที่ต้องมาเสียใจภายหลังได้อย่างดีมากนะครับ เนื่องจากเรื่องนี้สำคัญมากผู้เขียนบอกว่าเขาเลยขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าชีวิตมนุษย์มีหลายเรื่องที่ต้องต่อให้ผัดวันประกันพรุ่งไปเนี่ยก็ไม่เสียหาย เวลาที่รู้สึกหดหู่อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับมั่นใจในตัวเองเข้าไว้แล้วก็เลื่อนมันออกไปก่อนนะครับอืม เรียนรู้วิธีหยุดพักที่จะนำตัวเองกลับคืนมานะครับ เรามาได้ยินคำกล่าวว่าคนญี่ปุ่นหยุดพักไม่เป็น ผู้เขียนบอกว่าเขาไม่ได้รู้ระบบของต่างประเทศอย่างละเอียดหรอกนะครับแต่ก็รู้ว่าประเทศอื่นมีระบบวันหยุดยาวที่เรียกกันว่า vacation นะครับ ซึ่งทุกคนจะใช้สิทธิ์ลาหยุดกันเต็มที่นะครับเทียบกันแล้วคนญี่ปุ่นถือว่าหยุดน้อยกว่ามากๆแถมคนส่วนใหญ่ยังไม่เคยชินกับการลาหยุดซะด้วยนะครับจริงอยู่ว่าพอไปแนะนำคนที่ทำงานหนักต่อเนื่องจนทำต่อแทบไม่ไหวว่าหยุดยาวบ้างก็ดีนะใช่ไหมเขาก็คงรู้สึกต่อต้านขึ้นมาพอควรนะครับเพราะว่ามีคนไม่น้อยที่รู้สึกผิดกับการลาหยุดใช่ไหมครับแถมยังอดกังวลไม่ได้ว่าถ้าลาหยุดไปเนี่ยเอ่อจะกลับมาตั้งใจทำงานอีกได้หรือเปล่านะใช่ไหม แต่พอได้ลองหยุดเข้าจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าที่ผ่านมาจิตใจเราบอบช้ำโดยที่ไม่รู้ตัวมาตลอดเออ พอได้ลองห่างจากที่นั่นเนี่ยก็คือที่ทำงานเนี่ยมันก็ค่อยรู้สึกว่า เออไอที่ผ่านมาเราฝืนตัวเองอะทั้งที่ถ้าไม่ลาหยุดเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเลยนะใช่ไหม ก่อนหน้านี้ต่อให้เป็นวันหยุดแต่ถ้ามีเรื่องอะไรแค่นิดเดียวเนี่ยก็เข้าออฟฟิศแหละ แต่ในที่สุดก็รู้ว่าจริงๆแล้วไม่อยากไปเลยแถมจิตใจบอบช้ำหนักมากจากการที่ทำงานอีกด้วยนะครับ ช่วงแรกก็รู้สึกผิดอยู่บ้างที่ลางานครับแต่พอความรู้สึกว่าได้รับการปลดปล่อยมันสุดยอดมากๆพอผ่านไปสัก สามสี่ วันก็ชักรู้สึกผิดน้อยลงแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคำพูดที่ผู้เขียนบอกว่าได้ยินจากคนที่ลาออกจากงานมาพักหยุดหยุดหยุดพักกายพักใจจริงๆนะครับ ผู้เขียนบอกว่าเขาว่าการที่เราเกิดการรู้ตัวนี่แหละเป็นข้อดีของการหยุดพัก มนุษย์ได้รับแรงกระตุ้นมากมายจากสิ่งที่รายล้อมรอบตัวนะครับแต่ว่าการระบุให้ชัดเจนว่าอะไรไม่เหมาะกับเราหรือว่าเราเจ็บปวดกับอะไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำกันได้ง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ยังจมจ่อมกับสภาพแวดล้อมแย่ๆถึงจะเป็นทุกข์แค่ไหนเราก็มีแนวโน้มที่จะหลอกตัวเองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกใช่ไหมครับต่อให้รู้ว่าหนักใจยังไงไม่รู้แต่พอเจอคนคนนั้นก็เครียดแล้วเนี่ยเราก็ยังหาคำตอบชัดเจนไม่ได้อยู่ดีว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้เราหนักใจนะครับหรือว่านิสัยอะไรของคนคนนั้นที่ทำให้เราเข้ากันไม่ได้ ตราบใดที่ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมต่อไปเนี่ยมนุษย์ก็จะทำเหมือนว่าความรู้สึกต่างๆของตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็กัดฟันใช่ไหมกัดฟันทนต่อไปนะครับ แต่พอร่างกายได้ออกห่างจากสภาพแวดล้อมที่เคยชินแล้วก็หันมาลองทำความเข้าใจที่ทำงาน สภาพจิตใจของตัวเองดูนะครับในที่สุดก็เริ่มรู้ว่าสิ่งที่บั่นทอนจิตใจแล้วสูบพลังชีวิตไปทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของการหยุดพักอย่างก็คือพอได้ลิ้มรสมันแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่กลับไปพยายามแบบเดียวกับเมื่อก่อน เออนี่อันนี้อาจจะเป็นข้อดีจริงๆนะ พอพูดแบบนี้บางคนอาจจะกังวลว่ากลับไปตั้งใจทำงานไม่ได้อีกใช่ไหม แต่คนที่กลับไปทำงานได้อย่างราบรื่นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใช้เวลาไปกับการทบทวนนะครับความพยายามที่ผ่านมา ในอดีตนะครับ ไม่ก็คิดค้นว่าควรพยายามใหม่ยังไงดีแล้วก็แทบทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีจริงๆนะที่ได้ตัดสินใจหยุดพักนะครับ แค่คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองทำงานขนาดนั้นเข้าไปได้ก็ขนลุกแล้วนะครับ ยังไงก็ตามครับคนที่พอตัดสินใจว่าจะหยุดพักขึ้นมาแล้วกลับรู้สึกว่าแค่หยุดพักเฉยๆเสียดายเวลาเนี่ย หรือว่าใช้เวลามาทำอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์ดีกว่าไหมนะครับแล้วก็เลยคิดเรื่องเนี่ยเอาเวลาไปหาความรู้เพิ่มดีกว่าจะได้ไม่ไป <coughs> จะได้ไปสอบเอาใบประกาศหรือว่าไหนๆก็จะไปเที่ยวเมืองนอกแล้วถือถือโอกาสฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยเลยแล้วกันใช่ไหมก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้มีชายวัยสี่สิบคนนึงถูกภรรยาพามาที่คลินิกของผู้เขียนด้วยนะซึ่งผู้เขียนเป็นนักจิตบำบัดนะครับด้วยเหตุว่าร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยไปต่อไม่ไหวเขาก็ดูเป็นคนเนียบๆนะพูดอย่างก็คือเป็นคนที่ เอ่อเรียกกันว่าเก่งโปรไฟล์ดีนะครับคนเก่งโปรไฟล์ดีนะครับ อ่านั่นแหละครับเขาเป็นคนฉลาดนะครับแถมยังนิสัยดีพอแนะนำว่า เอ่อผู้เขียนแนะนำนะครับว่า ก่อนอื่นเนี่ยควรจะหยุดพักแล้วเที่ยวเล่นให้เต็มที่เลยครับ เขาก็ตอบกลับมาว่าไม่ว่ายังไงก็อยากกลับไปทำงานให้ได้ภายในหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ อยากช่วยใช้ช่วงเวลาหยุดพักเนี่ยมาฝึกภาษาอังกฤษ <laughs> ผู้เขียนบอกว่า ก็เลยบอกว่าการฝึกภาษาอังกฤษเป็นการเพิ่มคุณค่าที่บริษัทต้องการ ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำจริงๆใช่ไหมอ่าอันนี้เขาก็ถามเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาตั้งคำถามตัวเองก่อนนะว่ามันใช่สิ่งที่ต้องการจริงเปล่านะครับ แล้วผู้เขียนก็ยังบอกต่อนะว่าลองค้นหาสิ่งที่ทำให้รู้สึกสนุกจริงๆดูนะครับไม่ต้องสนว่า มีใครยอมรับหรือเปล่าด้วยนะครับอาจจะเป็นการเที่ยวเล่น เป็นของแบบนั้นนะครับ ตอนแรกเขาก็ดูไม่ค่อยเข้าใจแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวแบบที่เคยชอบทำสมัยยังเรียนอยู่นะครับปรากฏว่าเขาก็สนุกมากนะครับแล้วก็ประทับใจแบบไม่รู้ลืมกับความรู้สึกที่มีลมตีใส่หน้านะครับ หลังจากนั้นเขาก็กลับมาบอกว่า ตัวเองตัวเขาเองเนี่ย ใกล้จะกลับไปทำงานได้แล้วแหละแต่ก็รู้สึกเสียดายขึ้นมานิดหน่อยนะครับ การรับรู้ความรู้สึกแท้จริงของตัวเองแล้วก็รู้รู้ว่าสิ่งที่อยากทำจริงๆคืออะไรเนี่ยทำให้เขาหลุดพ้นนะครับจากกฎแล้วก็ระบบคุณค่าของคนอื่นอ่านี่คือ point นะครับนี่คือ เอ่อ point หลักที่เขาอยากจะสื่อนะครับ ที่ ไอ้พวกกฎและระบบของคุณค่าของบริษัทเนี่ยมันพันธนาการเขามายาวนานมากนะครับ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจลาหยุดเพิ่มอีกหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากครับ ชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ผมคงไม่เป็นไรแล้วแหละ แต่ถ้ารู้สึกว่างานไม่เหมาะกับตัวเองขึ้นมาแล้วก็ผมจะลาออกเลยนะครับ เออ มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ขนาดนั้นนะครับ ในการพักสำหรับบางคนนะ ในที่สุดเขาก็สกัดเอาความรู้สึกสบายใจไม่สบายใจของตัวเองออกจากกฎแล้วก็ระบบคุณค่า ของคนอื่นได้สำเร็จนะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยเขากลับไปทำงานด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ หลังจากนั้นเขาก็กลับมาบอกว่าเขาสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่ารู้สึกสบายใจกว่าเดิมเยอะเลย แถมยังตัดสินใจจะเปลี่ยนงานไปทำที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ เขาก็เล่าอย่างร่าเริงนะ เหมือนคนที่ยกภูเขาจากอกได้สำเร็จว่า ผมกะจะบอกคนสัมภาษณ์ว่าผมเคยสุขภาพจิตเสียมาก่อน ถ้าบอกไปแล้วจะทำให้ตกสัมภาษณ์นี่ก็แปลว่าไม่มีวาสนาต่อกัน เออ เพื่อนๆคิดดูดิ มันมันกลายเป็นว่าเปลี่ยนพลิกชีวิตจากคนที่แบบยอมรับทุกอย่างของบริษัทที่ป้อนให้มาแล้วก็ทำอย่างเคร่งครัด เปลี่ยนเป็นคนละคนได้ขนาดนี้เออ แล้วพออายุเข้าวัยกลางคนก็ย่อมมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ ในบริษัทเพิ่มขึ้น แล้วคนกลุ่มนี้ก็มักจะสั่งสมผลงานมาด้วยระบบคุณค่าแบบอนุรักษ์นิยมอย่าง คนเป็นพนักงานบริษัทควรจะทำอย่างนี้ หรือว่าการเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ดังนั้น หากจู่ๆไปบอกว่าให้เที่ยวเล่นบ้างเนี่ยพวกเขาก็จะ มักจะยอมรับทันทีไม่ค่อยได้นะครับ หากจะมองจากมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าปฏิบัติตามกฎหรือว่าระบบคุณค่าแบบ อนุรักษ์นิยมเนี่ย แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าคำแนะนำแบบหยุดพักบ้าง หรือว่าไปเที่ยวเล่นบ้างเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการปฏิเสธความพยายามที่ผ่านมาใช่ไหมเออมันเหมือนแบบ อะไรเนี่ยจะมาให้พักอะไรเราสู้มาขนาดนี้เพื่อเป้าหมายใช่ไหมครับ แต่ถึงอย่างนั้นการคิดเกี่ยวกับการหยุดพักอย่างจริงจังแล้วพยายามสร้างระบบคุณค่าหรือเวลาสำหรับตัวเองเท่านั้นไม่ใช่สำหรับคนอื่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าการให้ความสำคัญกับกฎหรือระบบคุณค่าที่น่าพอใจสำหรับคนอื่น มากกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองที่ว่าตอนนี้สบายใจกับอะไรและไม่สบายใจกับอะไรอะไรเนี่ย <coughs> หรือว่าอะไรทำให้เรารู้สึกสนุกจริงๆเนี่ยนี่แหละครับที่จะทำให้พวกเขาใช้ร่างกายและจิตใจตัวเองหนักหน่วงจนถึงขั้นแหลกสลายเลยนะครับ การหยุดพักเปิดโอกาสให้เราได้ทบทวนกฎหรือว่าระบบคุณค่าที่ผูกมัดเอาไว้นะครับเปิดโอกาสให้ค้นพบสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองนะครับนอกจากนั้นก็ยังเปิดโอกาสให้ เราได้ไขว่คว้าเอาสิทธิในการใช้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาอีกด้วยนะครับคนจำนวนไม่น้อยคิดว่าการหยุดพักเท่ากับการหนีแต่ว่าส่วนตัวแล้วผู้เขียนบอกว่า มันเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่มากกว่านะครับ ข้อสามครับ ค้นหาคอนเทนต์ที่ช่วยเยียวยาตัวเราเออนะครับ เออบางครั้งก็มีคนถามว่า จะเข้าเข้าหาคนที่รู้สึกอยากตายยังไงดี คำตอบที่เป็นสูตรสำเร็จของแพทย์ก็คือให้บอกว่าสัญญากันก่อนนะว่าจะไม่ตาย อันนี้เป็นคำสำคัญมากๆสำหรับแพทย์ แพทย์อย่างพวกเขาเนี่ยเรียนกันมาแบบนี้นะครับทั้งตอนเรียนในคณะแล้วก็สอบใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะนะครับผู้เขียนบอกว่าเขาเองก็เคยลองพูดอย่างนั้นจริงๆอยู่หลายครั้ง แต่บอกตามตรงว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หรอกนะครับ หากคำนึงถึงความยากลำบากหรือว่าความโหดร้ายของโลกที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยการไปเรียกร้องเอาจากเขาว่า สัญญาเพื่อหมอนะว่าจะไม่ตายเนี่ยแล้วก็ต้องมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปด้วยเนี่ยถือเป็นการกระทำที่อวดดีแล้วก็ใจร้ายมาก อย่าตายนะเป็นแค่ความต้องการตามอำเภอใจของหมออยู่ฝ่ายเดียวนะครับ แม้ว่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่ไปบอกว่าอย่าตายนะเนี่ยแต่ถ้าสิ่งที่ใช้ยึดเหนี่ยวให้ฝ่ายทำตามสัญญาโหดร้ายมีแค่ตัวเรา ก็เห็นได้ชัดว่า มันไม่มากพอนะครับมันมีพลังไม่มากพอ ยังไงก็ตามครับถึงจะไม่ได้เกิดมาโชคดีที่มีคนที่ทำให้รู้สึกว่าถ้ามีคนคนนี้อยู่ด้วยก็อยากมีชีวิตต่อเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสิ้นหวังนะเพราะว่ามันยังมีเอ่อผู้เขียนบอกนะว่า ยังสามารถยืมพลังจากคอนเทนต์ มาเป็นแรงใจให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับ เมื่อก่อนผู้เขียนบอกว่ารุ่นน้องมีคนนึงที่อยากตายแล้วตั้งแต่วัยรุ่นเลย เออเขาบอกเขาเคยทำสัญญาว่าอย่าตายจนกว่าจะได้เจอกันกับเธอเธอก็เลยเก็บเรื่องตายไว้ก่อน แม้จะรู้ว่าไร้ประโยชน์แต่ระหว่างที่คุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยๆเนี่ยเธอก็นึกขึ้นได้เอ้ยผู้เขียนก็นึกขึ้นได้นะว่าเธอเคยพูดว่าเคยเล่นเกม Dragon Quest ภาคเก่า อยู่มาวันนึงเขาก็เลยชวนว่าถ้าภาคใหม่ออกเมื่อไหร่มาเล่นด้วยกันนะอ่ะเธอก็สัญญานะครับว่าได้สิ เออเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหม ประสบการณ์นั้นสอนว่าเราสามารถเอาเสน่ห์ของคอนเทนต์ที่มีอยู่มากมายนะไม่ถ้วนในโลก มาเป็นเครื่องช่วยชีวิตให้คนที่อยากตายรู้สึกว่าอยากอยู่ต่อได้ขึ้นมาทีละนิด เออซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่เออนึกไม่ถึงเหมือนกันนะใช่ไหมบางทีอาจจะไม่ได้แค่สัญญาอย่างเดียวสำหรับคนที่อยากตายแบบ เขาอาจจะมีบางสิ่งที่เขาชอบอยู่เงี้ยแบบแต่เขากำลังดิ่งๆใช่ไหมครับแต่เราบอกว่าเออเอาเอาไอ้สิ่งคอนเทนต์ที่เราชอบเนี่ย มายึดโยงว่าเออมาอยู่เล่นด้วยกันนะมาอยู่ รอดูอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ย และในความเป็นจริงคอนเทนต์อย่างนิยายการ์ตูนแอนิเมชันหรือเกมก็เป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจและชีวิตของผู้คนได้มามากนักต่อนักแล้วนะครับ เช่นแบบว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงพกนิยายเรื่อง นินเกนชิกากุนะครับสูญเสียความเป็นคนของดาไซโอซามุไว้ไม่ห่างตัวเลยตั้งแต่เล็กเธอบอกว่าหนูอยู่ในโลกของนิยายเรื่องนี้นะครับ มีคนไม่น้อยที่สภาพแวดล้อมครอบครัวซึ่งเป็นที่ควรจะเป็นที่ของเรา <laughs> ขออภัย ซึ่งซึ่งควรจะเป็นที่ของเราใช่ไหมครับแต่ว่าที่อยู่แล้วสบายใจที่สุดกลับไม่ใช่ที่ที่ทำให้สบายใจเลยสักนิด สำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเนี่ย มันเป็นไปแทบไม่ได้เลยที่จะรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นที่อยากให้มีชีวิตอยู่ต่อไป หรือว่ารู้สึกเชื่อใจสังคมขึ้นมาได้นะครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นเองก็ทุกข์ใจอย่างยิ่งนะครับเรื่องความสัมพันธ์กับพ่อแม่ผู้เขียนก็จินตนาการเอาเองว่าสำหรับเธอซึ่ง หาความหมายในการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ถ้าไม่เจอแล้วเนี่ย ก็มีแค่นิยายเรื่องนี้แหละนะครับที่จะทำให้เธอรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกใบนี้นะครับ แม้จะหาที่ของเราในโลกใบนี้ไม่ได้ แต่มนุษย์สามารถหาที่ของเราหรือว่าคนที่เข้าใจเราในโลกของเรื่องที่แต่งขึ้นมาได้นะครับ ความเจ็บปวดแบบเดียวกับเราเนี่ยมีอยู่ในนิยายเรื่องนี้ ตัวละครเรื่องนี้คือตัวเราเองนะครับ คอนเทนต์มักจะมีอะไรให้มนุษย์ใช้เชื่อมโยงกับตัวเอง จริงไหมใช่นะ แล้วมันก็ช่วยผู้คนมากมายที่พยายามจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้สำเร็จนะครับ ผู้เขียนบอกว่าที่เขาเลือกเปิดคลินิกที่อากิบาระเนี่ยซึ่งเป็นดินแดนแห่งคอนเทนต์ก็เพราะว่าอยากอยู่ใกล้ๆคนเหล่านี้นี่แหละ ตัวเขาเองก็เคยมีประสบการณ์ตรงมาก่อนนะครับ ผู้เขียนบอกว่าเขาเจ็บปวดกับการสูญเสียคนสำคัญไปมาก เอ่อแต่การหมกมุ่นอยู่กับเกมเนี่ยช่วยเขาจิตใจเขาได้รับการรักษาเยียวยานะครับ ผู้เขียนได้รับแนวทางในการใช้ชีวิตจากถ้อยคำที่อยู่ในคอนเทนต์เขาก็เลยคิดว่าคอนเทนต์สามารถช่วยเยียวยามนุษย์ได้นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้เป็นยุคแห่งข้อมูลข่าวสาร มนุษย์ก็เลยต้องรับข้อมูลเข้ามามหาศาลแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับไปกว่าแค่ดำเนินชีวิตไปตามปกตินี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยสมองก็จะพานเกิดอาการ overheat ขึ้นมาทันทีนะครับพอเป็นแบบนั้น สิ่งที่ตามมาในหัวเราเนี่ยก็จะอัดแน่นไปด้วยความขุ่นมัวเช่นบาดแผลในอดีตความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดหรือว่าความกังวลเรื่องอนาคต นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยถ้าเอาเวลามาฝังอยู่กับ เอ่ออีกโลกหนึ่งแล้วก็ดื่มด่ำไปกับมันเนี่ยเราก็จะมีช่วงที่ไม่ต้องคิดถึงนะครับเรื่องน่าปวดหัวทั้งหลายทั้งปวงนะครับ การจมจ่อมในแบบนี้เนี่ย ช่วยบำบัดเยียวยาจิตใจเราได้ดีนะครับด้วยเหตุนี้เขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยลองค้นหาคอนเทนต์ที่ช่วยเยียวยาตัวพวกเราได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาคอนเทนต์ที่สามารถช่วยเยียวยาเราได้นะผมว่าทุกคนมีนะครับที่แบบพอเราเปิดขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยากอยู่ในโลกใบนี้แล้วก็รู้สึกสนุกในการที่อยู่ในโลกใบนี้แล้วก็ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อนะครับ โลกนี้เต็มไปด้วยคอนเทนต์ดีๆนะที่พวกอัจฉริยะเนี่ยสร้างความบันเทิงตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับต่อให้เป็นคนที่ตอนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเป็นพิเศษนะหรือว่าคนที่แค่ทำงานกับใช้ชีวิตก็เหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ย ไม่ว่างดูละครหรือการ์ตูนอะไรหรอกใช่ไหมบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้น ผู้เขียนบอกว่าเขาอยากลองให้เจียดเวลาแค่วันละหนึ่งนาทีก็ได้มาค้นหาสิ่งที่ทำให้รู้สึกสนุกจากใจจริงใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยากด้วยซ้ำใช่ไหมเพื่อน search YouTube นะครับ search YouTube เลยจบนะครับ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะได้เจอคอนเทนต์ที่คุณต้องตกตะลึงก็ได้นะครับจนถึงกับเปลี่ยนชีวิตได้ราวกับพลิกหน้ามือหลังมือเลยนะครับแม้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไรแต่คุณอาจจะเจอกับสิ่งที่ทำให้รู้สึกผูกพันจนอยากจะอยู่กับมันไปตลอดก็ได้เหมือนที่คนนั้นที่เขาพกนิยายติดตัวมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการจากใจจริงเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตด้วยเรื่องราวของตัวเองได้นะครับอืม อ่ะก่อนจะไปข้อสุดท้ายนะครับดื่มน้ำแป๊บนะครับ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตถูกลิขิตมาให้ใช้ชีวิตอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ เออ พอฟังแค่คำเนี้ยก็รู้สึกแข็งแกร่งแล้วนะ ใช่ไหม อ่ะ ผู้เขียนบอกว่าตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย ผู้เขียนบอกว่าเขารู้สึกว่าปัญหาของคนที่มาคลินิกเนี่ยต่างไปจากเดิมนิดหน่อยครับด้วยความที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน คนที่กลุ้มใจเพราะรู้สึกเข้ากันไม่ได้กับครอบครัวหรือว่าคู่ชีวิตที่บ้านเดียวกันนะครับ ความเข้ากันไม่ได้เนี่ย เป็นสิ่งที่เมื่อก่อนพวกเขาไม่เคยรู้สึกนะ หรือว่าอาจจะรู้สึกแต่ว่าทำเป็นมองไม่เห็นมาตลอดนะ แต่พอต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเนี่ยความรู้สึกก็ยิ่งชัดเจนจนปฏิเสธ ไม่ได้อีกต่อไปนะครับ แต่ว่าอาจจะพูดได้ว่าจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่นอย่างครอบครัวหรือว่าคู่รัก คือตอนที่รู้ว่าระบบคุณค่าของเราเข้ากันไม่ได้นะครับ การยอมรับความแตกต่างแล้วใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆ เราอยากจะใช้ชีวิตกับคนคนนั้นมากพอที่จะยอมลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อดูว่าระยะห่างที่ทำให้เรารู้สึกดีต่อกันอยู่ตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าคิดว่าไม่มีทั้งอารมณ์แล้วก็พลังงานจะทำถึงขั้นนั้น แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเลิกรากันไปดีกว่านะครับ สิ่งที่ช่วยหาคำตอบในเรื่องนี้ ให้เนี่ยก็คือเราได้ขบคิดอย่างถี่ถ้วนว่าคนคนนี้เป็นอะไรสำหรับเรา แล้วก็เราอยากสร้างความสัมพันธ์แบบไหนกับคนคนนี้วะ ทุกวันนี้การทำงานออนไลน์เริ่มแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแม้กระทั่งผมเองใช่ไหมครับ จึงทำให้หลายคนเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองเครียดกับความสัมพันธ์ในที่ทำงานมากแค่ไหน แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกเหงาเลยนะเหงาเพราะว่ามันไม่ค่อยได้พบคนนะแล้วก็พูดคุยกับคนอื่นแบบเจอหน้ากันตรงๆเลย บางคนเพิ่งรู้ตัวว่าต้องการเชื่อมโยงกับผู้คนนะแล้วบางคนก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองมีคนสำคัญ รออยู่นะครับ อาจพูดได้ว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบแค่สุขภาพกายหรือว่าเศรษฐกิจเท่านั้นนะแต่ว่ายังส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อการเชื่อมโยงของมนุษย์อีกด้วยนะครับ สถานการณ์ทุกวันนี้บังคับให้มนุษย์ต้องโยกย้ายในแง่จิตใจนะครับ จึงเป็นธรรมดาที่จะรู้สึกสับสนหรือว่าพบว่าระยะห่างที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้เลือนหายไป แต่ในขณะเดียวกันอาจพูดได้ว่านี่เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะได้ทบทวนความสัมพันธ์กับคนอื่นๆเพื่อค้นหาว่า คนที่สำคัญสำหรับเราจริงๆคือใครกันแน่หรือว่าความสัมพันธ์ที่เหมาะกับเราเนี่ยคือความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่นะครับ สิ่งที่ผู้เขียนบอกว่าเขาอยากให้ใส่ใจเป็นพิเศษเนี่ยคือความรู้สึกพอใจไม่พอใจครับ เวลาที่อยู่กับใครแล้วรู้สึกขึ้นมาว่าชอบคนคนนี้อยู่คนคนนี้แล้วสบายใจหรือว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วสนุกนั่นแสดงว่าคุณรู้สึกพอใจใช่ไหมครับ ส่วนตัวแล้วผู้เขียนบอกว่าเขาจะพยายามใช้เวลากับคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจและพอใจ ส่วนคนที่ทำให้รู้สึกไม่พอใจผมก็จะไม่ฝืน พบกับเขานะผู้เขียนบอก นอกจากนี้ไม่ได้มีความสำคัญแค่กับเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่ว่ามีการตระหนักในความรู้สึกพอใจไม่พอใจด้วย แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อชีวิตความเป็นอยู่ ทุกด้านของมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถ ใช้ชีวิตด้วยเรื่องราวของตัวเองได้นะครับเพราะว่าเมื่อรู้แน่ชัดว่า อะไรทำให้เรารู้สึกพอใจและไม่พอใจแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อชีวิตของเราไปด้วยนะครับ มีอาจารย์คนหนึ่งครับเป็นนักจิตวิทยาเขียนเกี่ยวกับกระบวนการสร้างบุคลิกภาพไว้ในหนังสือนะครับ เอ่อเรื่องเปิดประตูสู่คาร์ลโรเจอร์นะครับการที่ตัวเองจะเป็นตัวเองนะครับ เขาบอกว่าโรเจอร์อธิบายว่าไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ต้นไม้หญ้าทะเลหรือว่าไส้เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิง หรือมนุษย์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนถูกสร้างขึ้นเพื่อให้บรรลุความเป็นไปได้สูงสุดของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือสิ่งมีสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้เนี่ยถูกลิขิตให้ทำภารกิจของชีวิตที่ได้รับมาแล้วก็ให้มีชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โรเจอร์ยกตัวอย่างอย่างมันฝรั่งที่ถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของชั้นใต้ดินที่มีแค่หน้าต่างบานบานเล็กๆนะครับโดยชี้ให้เห็นว่ามันฝรั่งที่ถูกเก็บไว้ในชั้นใต้ดินลึกสองเมตรเนี่ย สามารถแตกหน่อมาได้ยาวถึง หกสิบถึงเก้าสิบ เซนครับแต่ว่าเพื่อที่จะ ยืดไปรับนะครับแสงแดดอ่อนๆที่ส่องมาจากหน้าต่างเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เองที่เขาได้ได้เป็นประจักษ์ของพลังที่แท้จริงของชีวิตเนี่ยโรเจอร์กล่าวว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้ครับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณว่าตัวเองต้องเติบโตยังไงแล้วก็มุ่งหน้าไปทางไหน นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาเชื่อในความเป็นไปได้ของมนุษย์ แล้วก็หลักการสำคัญในทฤษฎีของเขาก็คือ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ขัดขวางการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ ต้นไม้ที่แห้งตายเพราะว่าได้น้ำหรือแสงแดดไม่เพียงพอหรือว่าได้น้ำกับปุ๋ยมากเกินไปเพราะความหวังดีเนี่ยก็ไม่ต่างอะไร กับมนุษย์ที่พัฒนาตัวเองไม่ได้เต็มที่เพราะว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะครับ สำหรับมนุษย์แล้วเนี่ยพื้นฐานของสภาพแวดล้อมที่ไม่ขัดขวางการเจริญเติบโตเนี่ยก็คือความสบายใจครับ ดินที่มีความสบายใจจะทำให้เมล็ดงอกแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาตามธรรมชาติใช่ไหมเรามักจะได้ยินคำพูดที่ว่าจงเงี่ยหูฟังเสียงร่างกายของตัวเองนะครับทั้งนี้เพราะว่ามนุษย์รู้สึกได้ว่าตัวเองพอใจไม่พอใจแล้วก็สามารถนำความรู้สึกนั้นมาพิจารณาหาคำตอบว่าตัวเองสบายใจกับเรื่องไหน และสิ่งไหนดีหรือจำเป็นสำหรับตัวเองกันแน่ครับ ยังไงก็ตามเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนในยุคปัจจุบันจะฟังเสียงของร่างกายเพราะว่าพอลองเงี่ยหูฟังเราก็มาได้ยินเสียงในหัวก่อนใช่ไหมนั่นก็คือความคิดก่อนเสียงร่างกาย แล้วเมื่อสมองตัดสินว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีครับ เราก็จะหลงเข้าใจผิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราพอใจด้วยครับ แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่สมองต้องการ กับสิ่งที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เช่นเวลาทำงานหนักเกินไปหรือทำงานที่ไม่เหมาะกับตัวเองจนร่างกายถึงขีดจำกัดและเริ่มแสดงสัญญาณออกมาเช่นแบบตื่นเช้าไม่ไหวครับแค่จะออกไปทำงานก็คลื่นไส้แล้วแต่สมองกลับคิดว่าในเมื่อเป็นพนักงานกินเงินเดือนก็ต้องทำงานใช่ไหม หรือว่าในเมื่อเป็นพนักงานก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบริษัทสิ หรือว่ามันเป็นงานที่มีคุณค่าไม่จะไม่พยายามไม่ได้นะใช่ไหม หากเลือกที่จะกัดฟันสู้ต่อไปก็แสดงว่า เราเลือกที่จะฟังสมองของเรา จนละเลยร่างกาย จริงไหม แต่ผมว่านะ <laughs> ถ้าทำงานตามร่างกายเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปทำงานทุกวันเลยก็ได้นะใช่ไหม <laughs> แต่ว่าโอเคทั้งที่ร่างกายอ่อนล้าแล้วต้องการพักผ่อนแต่ว่าสมองมัน มันก็จริงนะมันสมองมันกลับต้องการสิ่งเร้าหรือว่าข้อมูลจนทำใจวางโทรศัพท์ไม่ลงเลยเนี่ย สุดท้ายมันก็เอาแต่ดูโทรศัพท์ไปเรื่อยๆจนนอนไม่หลับใช่ไหมว่า เอ่อ TikTok นะครับ <laughs> อาจจะเพื่อนๆอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้นะครับแม้กระทั่งตอนที่เพื่อนๆกำลังฟังอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เอ่อคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ชวนให้อึดอัดอันที่จริงเราควรจะรีบถอยห่างออกมานะถ้าเจอคนแบบนี้นะครับแต่พอสมองคิดว่าเอานี่เป็นพ่อนะนี่เป็นแม่นะหรือว่าเออนี่เป็นพ่อแม่ต้องให้ความสำคัญสิ หรือว่าในเมื่อเป็นแฟนก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ กลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่ toxic นะ แต่ พอเราใช้สมองคิดเนี่ย ไม่ได้ใช้ใจสุดท้ายก็ เราก็ถอยออกมาไม่ได้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เคยเจอกันมาบ้างใช่ไหมครับ ร่างกายเราถูกสร้างขึ้นมาให้คอยสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัวเวลาที่ประเมินแล้วว่าสามารถสบายใจได้หรือว่าปลอดภัยเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลาย แต่ถ้าประเมินแล้วคิดว่ามีอันตรายก็จะเกิดความหวั่นวิตกขึ้นมานะครับ ความหวั่นวิตกเป็นสิ่งที่สร้างภาระให้กับร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างยิ่งเลยนะครับพลังงานมหาศาลจะถูกใช้ไปกับการคอยระแวดระวัง ความไม่สบายใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสได้ว่าอาจมีอันตรายเกิดขึ้นและสิ่งที่ควบคุมความรู้สึกเหล่านี้ก็คือระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบประสาทอัตโนมัติจะทำงานรวดเร็วเหมือนสัตว์แล้วก็แม่นยำยิ่งกว่าการตัดสินใจโดยใช้สมองคิดเสียอีก หากเราไม่สบายใจอย่างต่อเนื่องยาวนานพลังงานจะถูกใช้ไปแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดแช่แข็งเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ร่างกายจะเลิกต่อต้านหมดพลังใจแล้วก็พยายามป้องกันตัวโดยใช้วิธีตอบสนองสิ่งเร้าทั้งหลายช้าลง ระบบประสาทอัตโนมัติจะลดการรับรู้ความจริงและทำให้จิตใจด้านชาเพื่อพยายามมีชีวิตรอด คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองสบายใจไม่สบายใจหรือว่าพอใจไม่พอใจกับอะไรบ้างเนี่ย มีไม่น้อยเลยที่จริงๆแล้วกำลังอยู่ในโหมดแช่แข็งนะครับแต่เขาบอกว่าขอเสริมนิดนึงว่ามีการพิสูจน์แล้วว่าปรากฏการณ์ไม่ยอมไปโรงเรียนเกี่ยวข้องอย่างมากกับโหมดแช่แข็งนะครับ แน่นอนว่าการใช้ชีวิตในสังคมจำเป็นจะต้องคิดด้วยสมองนะครับหรือว่าใช้หลักเหตุผล และพยายามเพิ่มประสิทธิภาพของตัวมันเองใช่ไหมครับ แต่คุณต้องไม่ลืมในขาดว่ามันเป็นเพียงความเข้าใจของสมองนะ เออหากให้ความสำคัญแต่กับความถูกต้องหรือว่าประสิทธิภาพตามความเข้าใจของสมองเนี่ย เราจะเริ่มไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าความถูกต้องหรือว่าประสิทธิภาพในความเข้าใจของสมองเนี่ยมันจะยึดโยงกับระบบคุณค่าของสังคม หรือว่าระบบของคนอื่นนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ร่างกายรู้สึกจริงๆเลยนะครับ เวลาที่ตอบสนองความต้องการของสังคมได้เนี่ยคุณ อาจรู้สึกพอใจขึ้นมาชั่วขณะนึงแต่ถ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายและจิตใจต้องการจริงๆเนี่ย มันย่อม ไม่อาจทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมอย่างแท้จริงได้นะครับเพราะว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ มนุษย์จะมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีเมื่อความคิดซึ่งเป็นส่วนที่เป็นมนุษย์เนี่ยกับความรู้สึกซึ่งเป็นส่วนที่เป็นสัตว์มีสัดส่วนที่สมดุลกันนะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงคนในยุคปัจจุบันก็มักจะเอนเอียงไปทางความคิดมากกว่า ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงถึงจะฟังเสียงของร่างกายตัวเองได้ล่ะ วิธีหนึ่งที่ใช้ได้ ผลเนี่ยคือการหาเวลาว่างหาเวลาที่ว่างจริงๆนะเพื่อให้สมองแล้วก็ร่างกายได้พัก โดยเฉพาะถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีอาการใจสั่นนอนไม่หลับปวดหัวหรือคลื่นไส้เนี่ย นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังบอกว่าเครียด หรือว่าไม่สบายใจ คุณต้องรีบหาเวลามาพักผ่อนนะห้ามฝืนเป็นอันขาด สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะพักอย่างไรก่อนอื่นก็ให้ทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน แล้วออกไปในที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติเงียบสงบเช่นสวนสาธารณะหรือว่าริมแม่น้ำแล้วก็ลองนั่งเหม่อไม่ทำอะไรเลยนะครับนอกจากการหายใจเฉยๆแค่หนึ่งชั่วโมง ก็ลองดูนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองฝึกหายใจนะครับที่เขาเน้นคือฝึกหายใจ จินตนาการว่าอากาศที่สูดขึ้นมาจากปลายเท้าจะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ชอบภายในตัวให้ปลิวออกไปพร้อมกับลมหายใจออกนะครับ ทำเพียงแค่นี้บางคนก็น่าจะสัมผัสได้ว่าร่างกายเริ่มเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับการหาเวลาว่างจริงๆให้กับร่างกายได้พักวันละนิดเนี่ยจะช่วยให้คุณฟังเสียงของร่างกายได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งจะพูดง่ายๆเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนการที่เรานั่งสมาธิแหละใช่ไหมการทำสมาธิอะไรต่างๆแล้วท่านลองนำวิธีนี้ไปใช้กับด้านอื่นของชีวิตเนี่ยเช่นอาหารหรืองานอดิเรกคุณก็จะรู้ว่าวิธีทำให้ร่างกายพอใจได้คืออะไรนะครับการหาเวลาว่างที่ว่างจริงๆจะเป็นบันไดไปสู่การสร้างทักษะในการ รับรู้นะครับความสบายใจของร่างกายแล้วก็ช่วยให้คุณหยุดพัก ได้อย่างชำนาญมากขึ้นด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดผู้เขียนบอกว่าการเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองจะช่วยเพิ่มตัวเลือกของชีวิตไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกในเรื่องสภาพแวดล้อมหรือความสัมพันธ์ และเป็นขุมพลังอันยิ่งใหญ่สำหรับการใช้ชีวิตด้วยเรื่องราวของตัวเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายแล้วผู้เขียนบอกว่าเขาปรารถนาอย่างยิ่งว่าไอ้สิ่งที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นความสบายใจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่นะครับ ผู้เขียนจะยินดีมากโอเค จบแล้วครับเพื่อนๆก็ นะครับขอให้เพื่อนๆสบายใจนะครับถ้าฟังมาถึงตอนนี้นะครับ โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่เล่มหน้านะครับอ่า Have a nice day นะครับ สวัสดีครับ